ชื่อบ้านนามเมือง อำเภอบ้านโคก เรียบเรียงโดยอาจารย์ทองหล่อ นาคหอม วันนี้นำเสนอตำบลนาขุม หมู่ที่ ห้า ประวัติบ้านนาบัว ประวัติความเป็นมาของบ้านนาบัวที่เก่าแก่ที่สุดจากคำบอกเล่าของนายกัญญาบุญมาตา นายกัญญาเกิดที่บ้านนาบัวบริเวณที่ตั้งบ้านเรือนอยู่ทางทิศใต้ของหมู่บ้านในปัจจุบันขณะนั้นบ้านนาบัวมีประมาณ ห้าถึงหก หลังคาเรือน น้องชายของพ่อนายกัญญาบรรดาศักดิ์เป็นขุนชื่อว่าขุนราช ต่อมาภายหลังก็แยกย้ายจากกันไปไม่ทราบว่าไปอยู่ที่ไหน จากการบอกเล่าของนายกัญญาพอสรุปได้ว่าคนกลุ่มแรกที่เข้าไปบุกเบิกทำไร่ทำนาและสร้างบ้านเรือนขึ้นมาเป็นบรรพบุรุษของชาวบ้านนาบัวนั้นอพยพไปจากบ้านในหมู่ที่เจ็ดตำบลบ้านโคกทั้งนี้เพราะบริเวณที่อยู่เดิมเริ่มคับแคบขยายออกสร้างบ้านเรือนเพิ่มเติมจึงต้องอพยพไปที่ทำกินแห่งใหม่หากนับถึงปัจจุบันบ้านนาบัวมีอายุประมาณหนึ่งร้อยยี่